โนนะครับ นี่ก็มาสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาสภาพอาหารทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็นะทุกคนนะโอเคนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมา อัปเดตสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับ ซึ่งนะทุกคนนะครับ เราก็จะมาอาหารทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับก็นะทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางมาอัปเดตสภาพอากาศที่ห้องนี้กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับ การเดินทางมาถึงห้องนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับ การเดินทางวันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้ใช่ไหมครับ โอเค นะครับ การที่เราสามารถทำนะครับ ก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งเลยนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาไขสาเหตุว่าการเกิดพายุฤดูร้อนคืออะไร ว่าทำไมพายุฤดูร้อนถึงเกิดได้ นะครับ วันนี้วันที่2พฤษภาแล้วนะครับพรุ่งนี้เตรียมตัวเลยนะ วันนี้นะครับ เตรียมตัวพรุ่งนี้เตรียมตัวพายุรับมือพายุฤดูร้อนนะครับสาเหตุแรกก็คือการยกตัวของอากาศนะครับ เมื่ออากาศยกตัว ก็จะเป็นเมฆนะครับ แต่ถ้าเมฆ ที่เห็นเป็นตั้งๆเล็กๆอาจจะไม่ถึงอากาศดี แต่ถ้าเมฆนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆรู้ว่าหากคุณรู้ว่า หากคุณไม่รู้ก็ หากเมฆนั้นมันแปลกไป ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ คนใครที่รู้ก็สามารถบอกคนที่ไม่รู้ได้ และถ้าใครที่รู้ ก็ควรอยู่ในบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเมฆนี้เข้ามาใกล้ขึ้นเราเรื่อยๆหมายถึงอาจจะหมายถึงพายุฤดูร้อนนะก็ได้นะครับ เมฆพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ฤดูฝนของประเทศไทยนะครับ ไม่ได้ใช่เริ่มต้นง่ายๆนะครับ เริ่มต้นอีกทีก็วันที่1กรกฎาคมเลยนะครับ ประมาณสักเดือนกรกฎาคมอ่ะ ประมาณสัก2กรกฎาคมวันที่1กรกฎาคมประเทศไทยจะเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ผมว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับ แต่นะครับแต่ฝนนั้นอาจจะไม่ตกในฤดูฝนก็ได้นะครับ ฝนอาจจะมีปริมาณที่น้อยกว่าปกติหรือกับมากปกติก็อยู่กับค่าปริมาณของมันว่า มัน จะทำหรือไม่นะครับ มันจะตกหรือไม่ตกนะครับ อยู่กับปริมาณของปริมาณน้ำฝนนะครับ ว่า ตกน้อยหรือจะตกมากนะครับ หากตกมากก็นั่นแปลว่า หากตกเยอะผิดปกตินั่นแปลว่าสัญญาณว่าต้อง หนีอะไรแล้วล่ะ ถ้าฝนน้อยปกตินี่เรา ฝนน้อยปกติก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทีแล้วนะทุกคนที่ เรายังคงอัปเดตสภาพอากาศนะครับ ซึ่งนะครับ แล้วทำไมเวลาเกิดพายุฤดูร้อนนี่นะ แล้วทำไมเวลาเกิดพายุฤดูร้อนทีนี่ มันจะทำให้มีลมทำไมการเกิดพายุฤดูร้อนทำไมถึงมีลมแรงมาอันดับแรกเลย เพราะลม ที่อยู่สูงที่อยู่บรรยากาศสูงๆมันแรงนะครับ มันพัดแรงกว่าชั้น เราแน่นอน อันนี้ไม่ใช่เสียงอะไรนะ เสียงรถที่เขาสตาร์ทนะครับ เขาสตาร์ททำไมเขาไม่ไป เดี๋ยวลองเพิ่มลมให้แรงขึ้นสักหน่อยนะ มันพัดน้อยไปมันก็รู้สึกว่าจะ ไม่ได้โดนลมเลย นะครับ จะได้คลายความเหนื่อยออกไปบ้างนะครับ